สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้กบจะชวนทุกคนมา ลองทำกิน ซาลาเปาฮ่องกงนะคะ ทุกคนที่กบซื้อมาจากร้านจีนนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็ เอ่อ มาดูกันว่ามันเป็นจะใดนะ ว่ามันเป็นจะใด
ฮ่องกงสไตล์ด้วย
ฮ่องกงสไตล์ โอ้ย จะแม่นเนาะ โอ้ย มือกับบดีมือกับบดี ตัดก่อน มีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ สิบลูก หนูตัดทีไรหนูตัดทีไรแกะไม่ได้ทุกที ทีแรกเราจะ อันนี้หมดไหมนึ่งหมดเลยไหม นึ่งไปเถอะเนาะ
สิบอัน
สิบอันแล้วเข้าช่องอันนี้อู้
แกคิดว่าเล็กนะ
อุ้ยลูกมันไม่ได้ไม่ได้ลูกใหญ่อุ้ยลูกพอดีลูกกำลังกิน
ก็ถูกต้องเนาะ
เออนี่ไง
แกคิดว่าคนลูกคือว่าลูกใหญ่
อุ้ยแบบนี้ดีเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน แบบนี้ดี เพราะว่า
ธรรมดาแล้วนี่
เพราะว่าเราฮะ
บอกเอา
กำลังแบบกำลังกินได้กำลังโอเคหมายความว่า
ไม่ใช่ป่ะแอร์ไซ
นึ่งสักห้าลูกเนาะ มีทั้งหมดสิบลูกก็นึ่งสักห้าลูกเอาเข้า ไม่นึ่งสัก นึ่งสักหกลูกไปเลยเนาะ
ผมไม่รับผิดชอบก็
ไม่หนูรู้แล้วแต่หมายความว่าเราเช่าช่องแข็งไงอุ้ย
ไม่ ไม่ ตามใจผมไม่รับผิดชอบเนาะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสักหกลูกทุกคน โอ้โหทุกคนมัน มันมันกำลังมันกำลังโอเคน่ะคือมันลูกมันมันกำลังพอดีกินนะที่รักนะลูกมันไม่ได้ใหญ่นะ มาเรามา เปิดหม้ออบกัน ชุบ นึ่งสักสิบห้านาทีทุกคน นะคะเราเรามาเจอกันนะคะทุกคนจ้า Be careful ที่ ระวังที่รักระวัง อู้น่ากินอ่ะ เราจะเอาหนึ่งลูก นี่ตรงนี้ โอ้ทุกคน กำลังร้อนๆเลยค่ะ ที่รักระวังร้อน แล้วกบจะ ปัดซาลาเปามันต้องกินตอนร้อนๆแต่มันไม่ต้องร้อนมากก็ได้นะแต่ว่ากบจะชิมเลย โอ้ทุกคนดูดิ
เอาเลย
ไม่มืดหรอก อาจจะมาอยู่ตรงนี้บอก
บัง แค่หน่อย
สามีของฉัน
ช่วยหน่อย
ชิมก่อน โอ้ดูดูดูแป้งดิ มันนุ่มมากเลยทุกคนดู แต่มันก็ร้อนอ่ะเนาะ ทุกคน
คอยก่อนไม่ดีแล้วร้อนเกินไป
อืม
ร้อนเกินไปที่ว่า
เอาหน่อยนี่ทุกคนเดี๋ยวหนูชิมนะ อืม อร่อย
ใช่บ้านเราไหม
เหมือนเลย
เขาเขาน่าจะเปลี่ยนคำนี้ เปลี่ยนแป้ง
เบาๆช้าๆสโลว์
เปลี่ยนแป้งทอดเนาะ
<laughs> ที่รักเธออย่าว่าฮ่องกงเขาเป็นเกี่ยวกับซาลาเปาไหมฮ่องกงจีนนี่
แล้วซาลาเปามาจากประเทศไหน
มาจากฮ่องกง ฮ่องกงหรือจีนหรือไม่โอ้ยทุกคนมันดูดิ ดูไส้ดิ เนื้อนุ่มมากเลย อืม อร่อย ร้อนด้วย อืมโอเคอร่อยเลยอ่ะ ไม่อยากป้อนสามีกลัวสามีมันร้อน
ไม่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 
ทุกคนอร่อยมาก ไปซื้อมากินคุ้มมากเลยอ่ะ มีแคฟู คุ้มคุ้มคุ้ม สิบลูก เท่าไหร่เท่าไหร่ สองสิบสามเหรียญสิบสี่เหรียญ
สองถุง
สองถุงสิบสี่เหรียญคุ้มมากเลยคุ้มคุ้มมากคุ้มคุ้มคุ้มจริงๆทุกคน
ตั้งแต่เก้าว่าเก้ามั้ง
เหรอแต่มันมันก็ได้สิบลูกไง โอเคกดไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะโอ้อร่อย เดี๋ยวนะ
ไม่เอาไม่เอาออกกำลังกายไม่เอา
สามีกบออกกำลังกายก็เลยไม่อยากกินทุกคน โอเคกบไปแล้วขอบคุณที่รับชมมาทานด้วยกันค่ะบ๊ายบายนะคะ